สวัสดีครับ Why is that? ทำไมเป็นแบบนั้น Why do I love you? ทำไมผมถึงรักคุณ Why do I have to do it? ทำไมผมต้องทำด้วยล่ะ Why do you love me? ทำไมคุณถึงรักผม Why is it so hard? ทำไมมันยากจัง Why did you come to Thailand? ทำไมคุณถึงมาประเทศไทย Why did you do that? ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น Why did you say that? ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น Why do you hate me? ทำไมคุณถึงเกลียดผม Why do I hate you? ทำไมผมถึงเกลียดคุณ Why are you still here? ทำไมคุณถึงยังอยู่ที่นี่?